สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำแยมสตรอเบอรี่โฮมเมดกันนะคะ สูตรนี้อร่อยมากหวานน้อยและทำง่ายด้วยค่ะ เรามาดูส่วนผสมแรกกันเลยนะคะ สตรอเบอรี่แช่แข็ง การที่เราใช้ผลไม้แช่แข็งเนี่ยก็มีข้อดีนะ ก็คือสะดวกหาซื้อง่าย และรสชาติเนี่ยค่อนข้างคงที่ด้วยค่ะ น้ำตาลทรายป่นค่ะ สูตรนี้ค่อนข้างหวานน้อยเลยนะคะ แต่ว่าน้ำตาลทรายเนี่ยก็มีความสำคัญต่อการทำแยมนะ เพราะว่ามีผลต่อ texture ของแยมค่ะ ถ้าใครจะลดน้ำตาลหรือใช้สารความหวานอื่นๆเนี่ย อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงส่วนผสมของเพคตินบ้างนะคะ เพคตินค่ะ เพคตินเป็นสารสกัดจากผลไม้นะคะ จะทำให้แยมของเราเนี่ยเกิดเป็นเจล ก็คือจะมีความข้นหนืดแล้วก็คงตัวค่ะ แยมแต่ละสูตรนะคะ ที่ใช้ผลไม้ต่างๆเนี่ย ก็จะใส่เพคตินต่างกัน เพราะว่าในผลไม้นะคะ ก็จะมีสารเพคตินตามธรรมชาติแตกต่างกันด้วยค่ะ โดยเราจะเอาเพคตินนะคะ มาผสมกับน้ำตาลแล้วคนให้เข้ากันค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้แยมของเราเนี่ยเนื้อเนียนไม่มีก้อนเพคตินเป็นเม็ดๆค่ะ บางสูตรนะคะ อาจจะไม่ใส่เพคติน แต่ว่าต้องใส่น้ำตาลทรายเพิ่มขึ้น หรือว่าไปใช้ผลไม้ที่มีสารเพคตินตามธรรมชาติด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนผสมของดอกเกลือด้วยนะคะ ซึ่งจะช่วยตัดรสหวานค่ะ แล้วก็มีน้ำมะนาวหรือน้ำเลมอน ซึ่งมีความเป็นกรดทำให้แยมของเราเนี่ยเกิดเนื้อเจลขึ้นด้วยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยก็ให้เตรียมสตรอเบอรี่แช่แข็งก่อน เราอาจจะพักไว้ให้ละลายแล้วก็นิ่มตัวนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปปั่นค่ะ ใครชอบ texture ละเอียดแบบไหนก็ทำตามชอบได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ใครจะใช้สตรอเบอรี่สดหรือว่าสตรอเบอรี่เพียวเร่ก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีความหวานต่างจากสตรอเบอรี่แช่แข็ง ต้องลองปรับน้ำตาลกันดูนะคะ แล้วเราก็นำสตรอเบอรี่ที่เราปั่นแล้วนะคะ ไปใส่ในหม้อที่เราเตรียมไว้ นำไปตั้งไฟไม่ต้องแรงมาก ให้ได้อุณหภูมิประมาณ 60 องศาค่ะ หรือว่าสังเกตได้โดยจะมีควันลอยขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟก่อนนะคะ ให้เทน้ำตาลทรายแล้วก็เพคตินที่เราผสมรอไว้แล้วเนี่ย โดยให้ค่อยๆเทแล้วก็คนไปด้วย เทคนิคนี้นะคะ จะทำให้เพคตินของเราเนี่ยไม่เป็นก้อน ทำให้แยมของเราเนื้อเนียนน่าทานค่ะ ใส่เกลือค่ะ หรือว่าจะใส่พร้อมกับน้ำตาลทรายตอนแรกเลยก็ได้ แล้วเราก็จะนำส่วนผสมไปตั้งไฟต่อค่ะ โดยให้ใช้ไฟกลางนะคะ เราจะคนจนส่วนผสมเดือดเลยนะคะ เพราะว่าเพคตินเนี่ยจะทำงานได้ดีเมื่อส่วนผสมเดือดค่ะ แล้วก็ texture แยมของเรานะคะ จะเริ่มข้นขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ เดือดแล้วก็ใส่น้ำมะนาวหรือน้ำเลมอนนะคะ ซึ่งจะช่วยตัดรสหวาน แล้วก็ทำให้แยมของเราเนี่ยเกิดเนื้อเจลขึ้นด้วยค่ะ เราก็จะตั้งไฟต่อนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนแยมเนี่ยมีความข้นตามที่เราต้องการ ซึ่งวิธีเช็คเนี่ยก็มีหลายวิธีเลย โดยวิธีที่เราจะใช้กันวันนี้นะคะ ก็คือให้เตรียมจานกระเบื้องมานะ แล้วก็ตักแยมที่เราคิดว่าได้แล้วลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณ 2 นาทีนะคะ เพื่อจำลองว่าแยมที่เซ็ตตัวแล้วเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนค่ะ แล้วเราก็ลองเอานิ้วรูดแยมนะ ถ้าแยมมันไม่ไหลตัวแบบนี้ก็ถือว่าได้แล้วค่ะ อันนี้หญิงตักเยอะไปหน่อยนะคะ แต่ว่าก็จะลองเอานิ้วรูดให้เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน ถ้าแยมเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ ก็จะไม่ไหลลงมาค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผิดนะคะ คือถ้าเราเอาแยมเนี่ยไปใส่ในจาน แล้วไม่แช่เย็นแล้วเช็คเลย ยังไงแยมก็ไหลค่ะ ถ้าเรายังทำแยมไม่ค่อยเก่งนะคะ อาจจะเช็คพลาดได้ค่ะ สูตรนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะทาขนมปังไว้ทาน สอดไส้ในเค้ก หรือว่าขนมต่างๆก็ได้เลยค่ะ รสชาติเนี่ยก็จะเปรี้ยวอมหวาน พอเราได้ความข้นของแยมที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ให้เทใส่ภาชนะสะอาดที่เราเตรียมไว้ เสร็จแล้วก็เก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ ใครอยากเก็บไว้ได้นานนะคะ ก็ควรจะทำการพาสเจอไรซ์ภาชนะก่อน แล้วก็ขั้นตอนการทำเนี่ยจะต้องสะอาดมากๆนะคะ เช่น ไม่เอานิ้วไปจุ่มในแยม หรือว่าเอาช้อนที่เราชิมแล้วไปตักโดนแยมค่ะ อันนี้ก็เป็น texture ของแยมที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ มีความข้นแต่ก็ยังเหลวอยู่ แต่ถ้าเรานำไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวแล้ว แยมก็จะมีความข้นขึ้นมาอีกค่ะ